นับได้ว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ต่อลมหายใจให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้อีกเฮือกหนึ่ง หลังจากทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลสามารถเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ สี่ประตูต่อสอง เพราะก่อนหน้านี้อาร์เซน่อลภายใต้การคุมทัพของมิเกล อาร์เตต้าไม่สามารถเก็บชัยชนะในลีกได้ถึง สาม เกมติดต่อกันแล้ว และถ้าจะให้เลือกนักเตะสักคนหนึ่ง ที่คู่ควรได้รางวัล แมน ออฟ เดอะ แมตช์ ในเกมนี้ไปครอง นักเตะคนนั้นคงหนีไม่พ้นปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยอง ดาวยิงความเร็วสูงชาวกาบอง ที่ซัดไปคนเดียว สาม ประตูทำแฮตทริกได้สำเร็จ โดยในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังของชายที่ชื่อว่าปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยอง ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเรื่องราวของเขา ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องฟุตบอลจ้ากันหน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ ปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยอง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ณ เมืองลาวาวประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ลงเล่นให้กับสโมสรอาร์เซน่อลและทีมชาติกาบองในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก โดยโอบาเมยองได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรท้องถิ่นในเมืองลาวาวตั้งแต่อายุเพียงแค่ หก ขวบเท่านั้น จนกระทั่งคุณพ่อของเขาได้เข้าไปรับงานเป็นแมวมองให้กับสโมสร เอซี มิลาน เขาจึงถูกดึงตัวให้ไปเล่นกับทีมเยาวชนของ เอซี มิลานตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งแน่นอนด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี เขายังไม่ดีพอที่จะสอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพปีศาจแดงดำได้ ทำให้โอบาเมยองถูกปล่อยยืมตัวไปหลายสโมสรอาทิเช่น ดิชง ลิว โมนาโก และแซงเอเตียน ซึ่งก็เป็นแซงเอเตียนที่เห็นแววเจิดจรัสของพ่อหนุ่มความเร็วสูงคนนี้ และจัดการคว้าตัวเขาไปร่วมทัพด้วยค่าตัวเพียงแค่ หนึ่ง ล้านยูโรเท่านั้น ณ แซงเอเตียน นี่คือที่ที่โอบาเมยองสามารถแจ้งเกิดในวงการฟุตบอลได้อย่างเจิดจรัส ซึ่งเพียงแค่ฤดูกาลแรกในปี สองพันสิบเอ็ด โอบาเมยองสามารถก้าวขึ้นไปเป็นกองหน้าขวัญใจของแฟนบอลแซงเอเตียนได้ในทันที โดยเขาเปิดตัวด้วยการซันโวไปถึง สิบแปด ประตูภายในปีแรกกับสโมสร โดยความร้อนแรงของเขาไม่หยุดเพียงแค่นั้น ฤดูกาลถัดมา โอบาเมยองซัดไปอีก สิบเก้า ประตู หลังรองดาวซันโวของลีกเอิง โดยเป็นรองเพียงแค่สลาตันอิบราฮิโมวิชดาวยิงจากเปเอสเชเท่านั้น จากฝีเท้าอันร้อนแรงของโอบาเมยอง ทำให้ดูเหมือนว่าลีกเอิงจะเล็กเกินไปสำหรับเขาซะแล้ว และก็เป็นเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่จัดการคว้าตัวเสือดำปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยองไปร่วมทัพด้วยราคา สิบห้า ล้านยูโร และที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เอง ที่โอบาเมยองอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกได้สำเร็จ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นอกจากฝีเท้าของตัวเขาเองแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ คือโค้ชหนุ่มชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ โดยโอบาเมยองมักจะมีท่าดีใจแปลกๆ อย่างเช่นการหยิบหน้ากากซูเปอร์ฮีโร่ออกมาสวมใส่เวลาทำประตูได้ หรือบางครั้งเขาก็ตีลังกาโชว์ ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลดอร์ทมุนด์ต่างชื่นชอบเขาเป็นพิเศษ โดยก่อนจากกัน เขาได้ฝาก เก้าสิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัด เพื่อเป็นของขวัญในการอำลาในครั้งนี้ ซึ่งสถานีต่อไปของเขาคือการได้ลงเล่นในลีกที่สูงขึ้น และก็เป็นอาร์เซน่อลที่ทุ่มเงินกระชากตัวปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยอง ไปร่วมทัพด้วยค่าตัว ห้าสิบหก ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง และอาร์เซน่อลประเคนค่าเหนื่อยให้เขาถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นเงินค่าเหนื่อยที่เยอะที่สุดในทีมในเวลานั้น โดยโอบาเมยองก็ไม่ทำให้แฟนบอลอาร์เซน่อลต้องผิดหวัง เมื่อเขาเปิดตัวด้วยการซัดประตูได้ตั้งแต่ในเกมแรกที่ลงสนาม ในเกมที่อาร์เซน่อลเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งปีแรกของโอบาเมยองกับอาร์เซน่อลเขาลงเล่นไป สิบสาม นัด ทำไป สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ และในฤดูกาล สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า โอบาเมยองซัดไปฤดูกาลละ ยี่สิบสอง ประตูในศึกพรีเมียร์ลีก และช่วยให้อาร์เซน่อลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองได้ในปี สองพันสิบเก้า และคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันดูเหมือนว่าฟอร์มของเขาจะ drop ไปในระยะหนึ่ง โดยในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป ยี่สิบ นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แต่หลังจากที่โอบาเมยองทำแฮตทริกได้ในเกมที่เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อสอง เชื่อว่าวิญญาณนักล่าประตูของเขาน่าจะกลับมาตื่นขึ้นและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอีกครั้ง ในนามทีมชาติ ปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยอง สามารถพาทีมชาติกาบองทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ สองพันสิบสอง และเขายังสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์นั้นไปครองได้สำเร็จ ซึ่งปัจจุบันโอบาเมยอง ถือว่าเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติกาบองอีกด้วย ซึ่งถ้าให้เปรียบปิแอร์ เอเมริค-โอบาเมยองกับฮีโร่สักหนึ่งตัว ฮีโร่ตัวนั้นคงหนีไม่พ้นแบล็คแพนเธอร์ ฮีโร่ของชาวผิวสี ฮีโร่ของชาวกาบอง และฮีโร่ของสาวกปืนใหญ่อาร์เซน่อล สวัสดีครับ